สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องบีอีกแล้วนะคะในช่อง The Exclusive Motors ค่ะ วันนี้นะคะน้องบีมีรถเจ๋งๆ กลับมาตามคำเรียกร้องพี่ๆอีกแล้ว เห็นกระแสตอบรับของเจ้า Chevrolet Captiva นะคะกระแสแรงมากนะคะ ต้องบอกว่าคันนั้นน่ะลง YouTube วันแรกนะคะก็มีลูกค้าเข้ามาซื้อสดกลับบ้านไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหเสียใจแทนพี่ๆหลายๆคนมากนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะเพราะเราก็ยังเติมของมี Chevrolet Captiva มาให้พี่ๆนะคะเลือกอีกหลายคันเลยนะแล้ววันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่น้องบีจะมารีวิวให้พี่ๆดูนะคะ เป็นเจ้า Chevrolet Captiva 2.4 LSX นะคะต้องบอกว่าคันนี้นะเป็น Full Size SUV นะคะที่ผ่อนแค่เพียง 6,000 เท่านั้นเองนะคะ และที่สำคัญคือรถสภาพกริบมากได้สีขาวเดิมจากโรงงานด้วยนะคะคันนี้และเดี๋ยวเราไปดูรีวิวของเจ้า Chevrolet Captiva 2.4 LSX คันนี้เลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ทาดาคันนี้นะคะก็คือเจ้า Chevrolet Captiva 2.4 LSX ที่น้องวีพูดถึงนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะคันนี้เนี่ยรองรับเทคโนโลยีการเติมน้ำมัน E85 ค่ะ การประหยัดน้ำมันเนี่ยคือคันนี้จัดเต็มแน่นอนค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูที่สภาพกันก่อนเลยนะคะ สภาพภายนอกนะคะ คันนี้ได้สีขาวเดิมโรงงานนะคะ แล้วมาดูที่กระจังหน้ากันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้กระจังหน้าเป็นแบบรังผึ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างนะคะจะมีในส่วนของตัวโลโก้ Chevrolet Captiva นะคะ เป็นตัวใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะกันชนหน้านะคะเป็นลักษณะสไตล์สปอร์ตนะคะสีด้านนะคะ ตัวนี้เป็นแบบด้านเงาๆสีเทานะคะ ตัวนี้ถือว่าเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ แล้วก็มีการตัดด้วยคิ้วโครเมียมต่างๆนะคะทำให้รถเนี่ยดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ และด้านหน้าในส่วนของตัวไฟหน้า ตัวไฟหน้าเนี่ยจะเป็นตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้สวยนะคะ มีลักษณะที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างเลยนะคะ และในส่วนของด้านล่างนะคะ ยังมีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้ด้วยแบบนี้เลยนะคะ และตัวไฟตัดหมอกเนี่ยยังมีในส่วนของตัวครอบนะคะ สีดำมาเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนของด้านข้างตัวรถกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะด้านข้างนะคะ จะมาในพร้อมกับตัวกระจกไฟฟ้านะคะ ตัวนี้และมาในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ มาที่กระจกมองข้างเลยนะคะ ส่วนของตัวด้านล่างต่อตัวนี้นะคะ จะมีในส่วนของคล้ายๆซุ้มล้อนะคะ ตัวนี้จะมีลักษณะที่ตัดแยกกับตัวรถนะคะ คนละชิ้นทำให้ดูแบบมีลูกเล่นมากยิ่งขึ้นนะคะและในส่วนของล้อยางด้านล่างเลยนะคะ ตัวนี้ได้ล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กเลนโซ่นะคะ ตัวนี้เป็นเลนโซ่แท้เลยนะคะ ขอบ 20 ยางนะคะยังดอกเต็มๆเลยนะคะ ยังใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลนะคะคันนี้นะหมุดยังเหลือเลยนะคะคันนี้นี่งั้นเดี๋ยวเราไปดูสองด้านข้างกันต่อเลยนะคะ ตัวนี้โอ้โหด้านข้างคันนี้นะคะ มาพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มรอบคันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และคันนี้นะยังมีส่วนของราวหลังคาสีดำมาให้แบบนี้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้สามารถที่จะผูกของวางของได้นะคะ ผูกเชือกวางของได้เลยนะคะด้วยรถของเขาเนี่ยเป็น full size SUV อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการใช้งานเนี่ยทุกอย่างสามารถใช้งานได้จริงแน่นอนค่ะน้องบีรับประกันเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูสองตัวด้านหลังของเจ้า Chevrolet Captiva กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะน้องมีก็มาอยู่ที่ท้ายของเจ้า Chevrolet Captiva แล้วค่ะต้องบอกว่าตัวนี้นะคะใช้แบบโอ้โหตูมๆแบบนี้เลยนะคะ มีลักษณะที่ใหญ่มากนะคะด้านหลังนะคะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะคะ กระจกบานใหญ่ๆนะคะมาพร้อมกับก้านปัดน้ำฝนเลยนะคะ และตัวนี้นะคะยังตกแต่งด้วยโครเมียมค่ะ มีสัญลักษณ์ Chevrolet อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ และตัวนี้เป็นโลโก้ของ Chevrolet นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Captiva อยู่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้มีการตกแต่งด้วยโครเมียมหลายจุดเลยนะคะ และด้านล่างดูสไตล์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นด้วยกันชนหลังนะคะ แล้วมาพร้อมกับตัวท่อคู่มีท่อคู่ด้วยนะคะ ตัวนี้ และไม่เพียงแค่นั้นเรื่องของเซ็นเซอร์นะคะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์หลังถึง 3 จุดเลยนะคะ ให้มาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสบายใจได้เลยนะคะ นี่เรามาลองเปิดฝาท้ายกันดีกว่านะคะ ตัวนี้ก็คือสามารถเปิดได้ง่าย ๆเลยนะคะ จากด้านหลังเป็นระบบโช้คนะคะก็ช่วยเรื่องของการซับน้ำหนักได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านหลังจะเห็นได้เลยนะคะว่ามีขนาดที่กว้างมากๆเลยนะคะ ภายในเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นตัวสีดำนะคะมาตัดกับสีแบบออกเบจๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็คือมีเครื่องมือแม่แรงมาให้นะคะ อยู่ที่กล่องตรงนี้จะมีกล่องเครื่องมือสามารถใส่อุปกรณ์น้ำกลั่นเครื่องมือต่างๆ ได้นะคะ แม่แรงได้นะคะ หรือว่าจะเก็บของเล็กๆน้อยๆก็คือสามารถวางใส่ได้นะคะ ตัวนี้และเบาะหลังนะคะ ก็คือเป็นเบาะหลังที่สามารถปรับได้นะคะ ตัวนี้ปรับง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ เพียงเท่านี้นะคะก็สามารถที่จะปรับเบาะแถวหลังได้แล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะต้องบอกว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการวางของก็คือสามารถวางทับได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นจักรยานคันเล็ก ๆ ของลูกรถเข็นเด็กเล็ก หรือว่าตะกร้าใส่โครงใส่ของไปช้อปปิ้งนะคือคันนี้เนี่ยคือสามารถใส่ของได้หลากหลายมากมายเลยนะคะ หรือสายแคมปิ้งเนี่ยคือปูผ้านอนได้เลยนะคะคันนี้คุ้มมากๆเลยนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูส่วนของภายในของรถของเจ้า Captiva 2.4 LSX คันนี้กันต่อเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะน้องบีก็มานั่งอยู่ภายในเจ้า Chevrolet Captiva 2.4 LSX ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินอย่างที่บอกเลยภายในนะคะก็ยังสภาพดีเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตรงหน้าน้องบีเลยนะกับพวงมาลัยนะคะขนาดใหญ่ 4 ก้านมาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันเรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้สามารถสั่งงานได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องเสียงหรือโหมดต่างๆนะคะก็สามารถสั่งงานได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ และตัวหน้าจอตัวนี้นะคะ เห็นเลยนะคะว่าเป็นมาตรวัดแบบเรืองแสงสวยงามแบบนี้และยังมีในส่วนของไมล์บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยไมล์แค่เพียง 130,000 โลเท่านั้นเองนะคะ และในส่วนของด้านข้างนะคะก็จะมีการตกแต่งเรื่องของตัวคาร์บอนก็จะมีการตกแต่งทั้งคันเลยนะคะเรียกได้ว่าสภาพเนี่ยดีมากๆเลยนะคะ และตัวนี้ยังช่วยให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแล้ววัสดุเนี่ยก็คือแข็งแรงนะคะ ตัวนี้คอนโซลกลางตรงนี้เลยนะคะ จะมีในส่วนของหน้าจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอในเรื่องของโหมดต่างๆนะคะ เรื่องของเครื่องปรับอากาศนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยยังมีในส่วนของตัวเครื่องเล่นต่างๆนะคะ ก็สามารถควบคุมผ่านตรงนี้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นใส่แผ่นซีดีเชื่อมต่อ USB Bluetooth นะคะต่างๆเนี่ยสามารถสั่งงานได้ผ่านตรงนี้เลยนะคะ และด้านล่างนะคะ ในส่วนของหัวเกียร์ของเรานะคะ ก็หุ้มในส่วนของคาร์บอนเหมือนกันค่ะ และคันนี้นะคะเป็นระบบเกียร์อัตโนมัติถึง 6 สปีดเลยนะคะ และยังมีในส่วนของโหมด Eco มาให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าประหยัดพลังงานหายห่วงได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ได้ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่ารถปี 2012 ที่มีเทคโนโลยีล้ำๆเข้ามาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูส่วนของตัวที่วางแขนตัวนี้นุ่มมากนะคะ เป็นวัสดุคล้ายๆหนังนะคะ ก็ทำให้วางแขนในการนั่งขับขี่เนี่ยก็จะง่ายนะ เพราะตัวนี้เนี่ยมาคู่กับเบาะนะที่เป็นเบาะหนังมาด้วยเลยนะคะ สามารถที่จะนั่งได้สบายเดินทางไกลเนี่ยหายเมื่อยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยกระชับนะคะกับสรีระนะคะ แล้วก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะทำให้ตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ตัวใหญ่หน่อยหรือว่าตัวเล็กเนี่ยก็สามารถนั่งเบาะนี้ได้แบบสบายๆเลยนะคะ แล้วในส่วนของเบาะหนังค่ะต้องบอกว่าหาได้ยากนะคะเบาะเนี่ยไม่มีรอยแตกเลยแทบจะไม่มีอะไรที่ชำรุดเลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าใหม่มากๆเลยงั้นเดี๋ยวเราลองไปนั่งในส่วนของเบาะด้านหลังดีกว่าค่ะว่าตัวนี้จะนั่งสบายขนาดไหนสำหรับรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ต้องนั่งสบายแน่ๆเลยงั้นเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะน้องบีก็มานั่งอยู่ด้านหลังนะคะของเจ้า Chevrolet Captiva แล้วนะคะ ต้องบอกว่าด้านหลังค่ะก็นั่งสบายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าภายในด้านหลังนะคะเป็นสีดำนะคะเป็นเบาะหนังด้วย แล้วตัวในส่วนของที่วางแขนนี่วางได้ง่าย ๆเลยนะคะแล้วมาพร้อมกับที่วางแก้วแล้วก็นั่งทางไกลเนี่ยสบายๆนะในส่วนของ headroom ตัวนี้เหลือคืบกว่านะคะคันนี้คือเหลือคืบกว่าเลยนะคะ legroom ก็ประมาณคืบหนึ่งนะคะก็คือนั่งสบายๆนะคะสามารถยืดขาหดขาได้นะคะ ถือว่าเป็นรถที่นั่งสบายคันหนึ่งเลยนะคือขอแนะนำเลยสำหรับใครที่มีครอบครัว คันนี้การนั่งตอบโจทย์นะคะ และในส่วนของเบาะแถวหลังนะคะ สามารถนั่งได้สบายๆนะคะ แล้วก็สามารถวางของได้ พับราบวางของได้ด้วยนะ ถือว่าอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า Chevrolet Captiva คันนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า Chevrolet Captiva กันต่อเลยดีกว่าค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินด้วย เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวไหน ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับเครื่องยนต์ของเจ้า Chevrolet Captiva 2.4 LSX แล้วนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวเบนซินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เลยได้เครื่องยนต์แบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์ Ecotec นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นกำลังอยู่ที่ 2.4 ลิตรนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับแรงม้าอยู่ที่ 163 แรงม้านะคะ และแรงบิดสูงถึง 229 นิวตันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ขับทางไกลสบายๆเลยนะคะ และที่สำคัญตัวนี้รองรับเทคโนโลยีการเติมน้ำมัน E85 ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยไม่ว่าจะเป็น E20 E85 ก็สามารถเติมได้นะคะสำหรับเจ้า Chevrolet Captiva 2.4 LSX คันนี้ค่ะ อย่างที่บอกเลยค่ะ น้องบีมีแต่รถสวยๆแบบนี้มาให้ และตัวนี้เป็นรถที่เดินทางนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ตามหาอยู่ Chevrolet Captiva 2.4 LSX คันนี้ตอบโจทย์มากค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังราคากันต่อเลยดีกว่าค่ะว่าราคาของเจ้า Chevrolet Captiva คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วใช่ไหมคะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าราคาของเจ้า Chevrolet Captiva 2.4 LSX ปี 2011 คันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่ ต้องบอกเลยนะคะว่าราคาคันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลย เพราะคันนี้นะคะออกห้างถึง 1,282,000 บาทใช่ไหมคะ บอกเลยว่าพี่ๆประหยัดไปถึง 900,000 บาทเลย เพราะว่า The Exclusive Motor ของเรานะคะ ขายในราคาแค่เพียง 349,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนถูกมากๆเลยนะคะ แค่เพียงเดือนละ 6,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ สบายๆเลยใช่ไหมคะ รถ segment แบบนี้เครื่องใหญ่ๆแบบนี้นั่งได้หลายที่นั่งแบบนี้ผ่อนในราคาแค่ 6,000 เท่านั้นเอง เรียกได้ว่าราคาเนี่ยเทียบเท่ากับรถเก๋ง ECO Car เลยนะคะ และรถคันนี้นะคะยังมี Triple Check จากน้องบีให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเช็คแรกนะคะจาก ทีมงานผู้เชี่ยวชาญจาก The Exclusive Motor นะคะ คัดสรรซื้อรถสวยๆ แบบนี้เข้ามาขายพี่ๆนะคะ และเช็คที่2นะคะจากบริษัท Goo Inspection นะคะ มาตรฐานจากญี่ปุ่นค่ะ ตรวจให้ถึง 344 จุดเลยนะคะ บอกได้เลยว่าถึงดูรถไม่เป็นนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้ค่ะ และเช็คที่ 3 นะคะ จากศูนย์บริการเลยนะคะน้องบีก็จะนำรถคันนี้นะคะ เข้าไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องดูแลให้พี่ๆก่อนส่งมอบแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะสบายใจหายห่วงได้เลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ segment นี้นะคะ เครื่องใหญ่ ๆ แบบนี้และนั่งได้หลายที่นั่งแบบนี้น้องบีมองว่าเจ้า Chevrolet Captiva คันนี้นะยังเป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าสนใจตอนนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเรานะคะรับประกันเรื่องของเครื่องและเกียร์นะคะให้ถึง 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 1 ปีแรกเนี่ยพี่ๆสบายใจได้เลยว่ารถเนี่ยนะคะอยู่ในการดูแลและรับประกันของทางโชว์รูม The Exclusive Motor แน่นอนค่ะ วันนี้น้องบีต้องขอฝากเจ้า Chevrolet Captiva 2.4 LSX คันนี้ไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องบีด้วยนะคะ วันนี้น้องบีต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะซื้อรถที่ดีต้องซื้อกับน้องบีเท่านั้นนะคะ